AI Concierge Capsule นวัตกรรมบริการโรงแรมแห่งอนาคตของไทย ทำไมต้อง AI ในยุคที่ตลาดโรงแรมมีการแข่งขันสูง ผู้บริโภคโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ คาดหวังบริการที่ต้องการ รวดเร็ว ปลอดภัย และไร้สัมผัส การนำ AI เข้ามาจึงเป็นคำตอบสำคัญเพื่อยกระดับประสบการณ์และลดต้นทุนระยะยาว แนวคิดใหม่ Service Model ห้องพักแคปซูลที่ผสานเทคโนโลยี AI Concierge สุดล้ำ เพื่อยกระดับประสบการณ์การเข้าพักให้สะดวกสบายและทันสมัยยิ่งขึ้น บริการอัจฉริยะไร้รอยต่อ 1. การจองง่ายดายผ่านระบบอัตโนมัติ 2. เช็คอิน เช็คเอาท์รวดเร็วไม่ต้องรอคิว 3. ควบคุมห้องพัก ปรับแสง สี เสียงได้ตามคำสั่ง หรือผ่านหน้าจอ แนวคิดมอบความสะดวกสบายสูงสุดและความเป็นส่วนตัวให้แก่ผู้เข้าพักยุคใหม่ เทคโนโลยีที่ใช้ก้าวล้ำสมัย AI และ IoT ในการนำเสนอส่วนนี้ เราจะเน้นย้ำถึงเทคโนโลยีหลักที่ขับเคลื่อนระบบของเราซึ่งประกอบไปด้วย 1. AI Voice and Chatbot คือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยให้เราสื่อสารกับผู้ใช้งานได้ง่ายเป็นธรรมชาติ ทั้งผ่านเสียงและข้อความทำให้การตอบโต้เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ 2. Face Recognition หรือ Face ID คือเทคโนโลยีจดจำใบหน้าเพื่อการยืนยันตัวตนที่รวดเร็วและปลอดภัย เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้งาน 3. Sensor IoT หรือ Internet of Things คืออุปกรณ์เซ็นเซอร์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อกันเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้เราสามารถตรวจสอบจัดการสิ่งต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ 4. AR Display Augmented Reality คือการแสดงภาพเหมือนจริงซ้อนทับกับโลกแห่งความเป็นจริง ช่วยยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้งานให้มีความน่าสนใจและเป็นรูปธรรมมากขึ้น 5. Big Data คือการจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่านำไปสู่การตัดสินใจและพัฒนาบริการที่ดีขึ้น 6. Self Check-in Kiosk คือตู้บริการตนเองที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถทำรายการต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ลดขั้นตอนและเวลาการรอคอย เทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อมอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างครบวงจร ยกตัวอย่างกรณีศึกษาของโรงแรมโยเทล สหราชอาณาจักร สำหรับกรณีศึกษาของโรงแรมโยเทล ในสหราชอาณาจักร เราเน้นไปที่การผสานเทคโนโลยีเข้ากับการบริการลูกค้า หรือ Self Check-in and Robot Luggage โยเทลโดดเด่นด้วยการนำ soft check-in มาใช้ ทำให้แขกสามารถเช็คอินได้อย่างรวดเร็ว สบาย สะดวก นอกจากนี้ยังมีบริการ Robot Luggage หุ่นยนต์ที่ช่วยขนของขนกระเป๋าเดินทางสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่และทันสมัย ห้องพักแบบ compact เน้น high-end แม้ว่าห้องพักโยเทลจะมีขนาดกระทัดรัด แต่ถูกออกแบบมาให้เน้นเทคโนโลยีขั้นสูง สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องล้วนถูกควบคุมด้วยระบบอัจฉริยะ ตอบโจทย์นักเดินทางยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายและประสิทธิภาพสูงสุด โยเทลเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อยกระดับประสบการณ์การเข้าพักได้อย่างน่าสนใจ กรณีศึกษาตัวอย่างที่ 2 ของโรงแรมเฮนนาโฮเทลในญี่ปุ่น เฮนนาโฮเทลในญี่ปุ่น เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในภาคบริการ 1. เช็คอินโดยหุ่นยนต์โดดเด่นด้วยการใช้หุ่นยนต์หลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบมนุษย์และแบบหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ ในการให้บริการเช็คอินแก่ลูกค้า สร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่และเป็นเอกลักษณ์ 2. Face ID ใช้แทนกุญแจเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัย โรงแรมนี้ใช้ระบบจดจำใบหน้าหรือ Face ID แทนการใช้คีย์การ์ดและกุญแจห้อง 3. AI ในห้องพัก เชรี ภายในห้องพักมี AI ชื่อเชรี คอยให้ข้อมูลต่างๆ เช่น บอกเวลาและสภาพอากาศ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับแขกผู้เข้าพัก 4. บทเรียนจากปัญหาทางเทคนิค แม้จะตั้งเป้าใช้หุ่นยนต์กว่า 90% แต่โรงแรมประสบปัญหาด้านเทคนิคหลายประการ ทำให้ต้องลดจำนวนหุ่นยนต์ลงในภายหลัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายของการพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไปโดยขาดการสนับสนุนที่เพียงพอ โรงแรมเฮนนาโฮเทลเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีในการบริการ และข้อควรพิจารณาในการนำกลับมาปรับใช้จริง บทเรียนจากโรงแรมเฮนนาโฮเทล หุ่นยนต์เหมาะกับงานซ้ำซาก เช่น เช็คอินหรือขนสัมภาระ ปัญหา ความแม่นยำ ความอดทน และความเข้าใจลูกค้า ต้องมีระบบสำรองและเจ้าหน้าที่ที่คอยสนับสนุน กลยุทธ์การสร้างภาพลักษณ์ใหม่ 1. Smart Lifestyle Brand ภาพลักษณ์แห่งความทันสมัย 2. Technology Driven สื่อสารผ่านสื่อว่าเป็นโรงแรมแห่งอนาคต 3. Eco Compact Hotel ใช้พื้นที่น้อย ประหยัดพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 1. นักท่องเที่ยว Solo Travel 2. Digital Nomad 3. Backpacker รุ่นใหม่ 4. คน Gen Z หรือ Millennial 5. ชาวต่างชาติที่ต้องการเทคโนโลยีและความปลอดภัย ประโยชน์และความแตกต่าง 1. ด้านโรงแรมทั่วไป AI Capsule 2. พนักงานต้องใช้มาก ใช้ AI แทน 3. ข้อมูลบริการต้องสอบถาม AI ตอบทันที 4. ความปลอดภัย พนักงานเฝ้า face scan 5. ความเป็นส่วนตัว ปานกลางค่อนข้างสูง 6. ต้นทุนดำเนินงานสูงต่ำ ความเป็นไปได้เชิงธุรกิจ 1. เริ่มต้นจากห้องพักจำนวนน้อย เช่น 30 ไปจนถึง 50 แคปซูล 2. ลงทุนด้านเทคโนโลยีสูงช่วงแรก แต่ลดต้นทุนระยะยาว 3. สามารถขยายแฟรนไชส์ตามหัวเมืองท่องเที่ยวได้ 4. ดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ 5. รายได้จาก Upsell เช่น บริการเสริม AI Premium สรุปได้ว่า AI Concierge Capsule เป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการโรงแรมใช้เทคโนโลยีสร้างความแตกต่าง สร้างภาพลักษณ์ใหม่ และตอบโจทย์ผู้บริการยุคดิจิทัล หวังว่าไอเดียนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ